สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุ้ง สะธีเวฟสารินส่งมอบรถตู้ไดไดอาน่าช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ทำเอาร้อนระอุในโลกออนไลน์เมื่อทายาทตึกใบหยกอย่างบุ้ง สะธีนั้นถึงกับขึ้นหลังอนุทินประกาศสั่งยกเลิกฉีดวัคซีนซิโนแวคสองเข็มซึ่งตนเองนั้นเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ทำตามมาตรการรัฐในการดูแลตัวเองโดยฉีดวัคซีนซิโนแวคครบทั้งสองเข็มและล่าสุดต้องขอกราบหัวใจและขอชื่นชมบุ้ง สะธีเวฟสารินส่งมอบรถตู้ไดไดอาน่าช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยบุ้ง สะธีนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าส่งมอบรถตู้ให้แก่พี่ไดให้ใช้ในโครงการ แฮชแท็ก เราต้องรอดเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดที่ตกค้างและรอการรักษาตามสถานที่ต่างๆนับถือความแข็งแกร่งและจิตใจที่เข้มแข็งและยิ่งใหญ่ของพี่ไดมากๆค่ะ แอส ไอ Lady ดี เอ็น เอ แฮชแท็ก เราต้องรอด X แฮชแท็ก ใบหยกสู้ไม่ถอยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ